บ่ายวันหนึ่งในฤดูฝน ฟ้าครึ้มไปด้วยเมฆดำ พระมหาชาญ ท่านหนุ่มวัยสามสิบต้นๆจากวัดกลางป่า ได้รับหนังสือขอนิมนต์แผ่นเล็กๆ เขียนด้วยลายมือหวดๆแต่เรียบร้อย ในนั้นระบุชื่อเจ้าภาพเป็นนางละไมศรีสุข ขอเชิญท่านไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ครอบครัว ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ หก ตำบลหนองกระทิง อำเภอที่ไม่คุ้นชื่อ เส้นทางค่อนข้างลึกเข้าไปในเขตป่ารกร้างใกล้เชิงเขา ชื่อบ้านนั้นพระมหาชาญไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่เมื่อสอบถามเจ้าอาวาส และพระลูกวัดกลับไม่มีใครรู้จักเช่นกัน ทว่าในใจของท่านหนุ่มกลับมีบางอย่างกระซิบให้ท่านไป จิตหนึ่งก็รู้สึกถึงความไม่ปกติ แต่อีกใจก็รู้ว่าหน้าที่ของพระคือการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่เลือกเวลาและสถานที่ ท่านจึงออกเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น การเดินทางเต็มไปด้วยความเงียบเหงา รถสองแถวที่รับท่านส่งแค่ปากทางเข้าหมู่บ้าน และจากนั้นก็ต้องเดินเท้าลัดเลาะตามทางลูกรัง ที่เต็มไปด้วยดินโคลน เสียงจิ้งหรีดและแมลงป่าดังก้องในป่าเงียบ